สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ ลาวรอบดึกนะครับออกสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกคืนทุกคืนนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้านะบล็อก ให้แปดกับเก้ามาสี่เก้านะเข้าเนาะ ก็ไม่ใช่อันนี้ลาวสตาร์ตาสตาร์ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ให้เจ็ดกับแปดมาสามเจ็ดนะเข้าเนาะอ่า สามแปดล่างห้าหกนะครับประมาณนี้นะ วันนี้เป็นเลขอะไรเราก็มาดูกันนะครับ วันนี้เป็นเลขสูงนะวันนี้เนาะ แปดกับเก้านะครับ เลขสูงนะครับมันก็คู่กับเลขต่ำเหมือนเดิมแหละขึ้นอยู่กับว่าอะไรจะออกหน้าออกหลัง แปดเก้าวินกับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะ หนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปด หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้านะครับ เราเน้นที่เก้านะ อืม แล้วอันนี้เน้นที่ สามสี่ห้าแล้วกันนะครับ อืมครับ ลาว วี ไอ พี นะจดเอาเลยนะครับเดี๋ยวแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง จดเอานะครับตามนี้นะ ครับจดเอาเลย จะเน้นอยู่ทางสามแปดสี่แปดห้าแปดสามเก้าสี่เก้าห้าเก้านะครับส่วนตัวรองก็จะเป็น หนึ่งแปดสองแปดหนึ่งเก้าสองเก้านะครับ เด่นโอเคตามนี้ ครับตามนี้นะครับ เพื่อนชอบก็นำไปใช้นะสามทุ่มครึ่งนะครับสามทุ่มครึ่งนะ ครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ